ออกมาก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่ามีอีกหนึ่งตลาดที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาก็คือทองคำนั่นเองนะคะ ทีนี้ทองคำทิศทางจากนี้ต่อไปจะเป็นยังไง แล้วเราต้องจับตาประเด็นไหนบ้างค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามาเนี่ยทำให้ราคาถีบตัวขึ้นไปสูงขึ้น จะทำให้เป็นแรงหนุนอีกนานแค่ไหนนะคะ มาพูดคุยเรื่องนี้กับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures กันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณมนคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คือในช่วงที่ผ่านมาเราจะไปโฟกัสที่แบบสหรัฐค่อนข้างเยอะ
อืม
ค่ะ
ว่ามันมีผลต่อทองคำแต่พอมาอาทิตย์นี้เนี่ยโอ้โห
ค่ะ
ทุกคนโฟกัสเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
นี่ล่าสุดก็คือเงินบาทที่ปรับอ่อนค่าลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จะไป 32 หรือเปล่า
ค่ะ
ทองคำคุณมนตอนนี้โฟกัสเรื่องอะไรบ้างคะ
ทองคำก็ยังเป็นปัจจัยต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าข่าวทองคำอย่างเมื่อวานนี้ถ้าเราเทียบวันอังคารกับวันจันทร์วันจันทร์ราคาทองโลกปรับตัวลดลงประมาณ20 เหรียญ
ค่ะโอ้
อืม
แต่ทองในประเทศปรับเพิ่มขึ้น
เยอะนะคะ
ค่ะ
อ้าวสวนทาง
ค่ะเพราะว่าเป็นในเรื่องของค่าเงินบาทเองที่อ่อนค่าขึ้นมาค่อนข้างถือว่ารุนแรงนะคะ แล้วก็
ค่ะ
วันนี้ขึ้นไปเกือบประมาณ 31 บาทเกือบ 80 สตางค์แล้วค่ะ
80
ก็คือถือว่ามีการอ่อนค่าขึ้นมาค่อนข้างเร็วทีเดียวก็มาจากในเรื่องของ
ค่ะ
GDP ด้วยที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้
ค่ะ
ตอนนี้เองแต่โดยรวมเนี่ยตลาดต่างประเทศคือถ้าแยกเป็น2ปัจจัยนะคะ เงินบาทเนี่ยแนวโน้มยังมีโอกาสอ่อนอยู่
ค่ะ
อันนี้คือปัจจัยแรกปัจจัยที่2เนี่ยคือปัจจัยราคาทองคำต่างประเทศโดยรวมเรายังมองว่าจากนี้ยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ
อืม ค่ะ อืม
1,400 ค่ะดังนั้นคือถ้าเอา2เรื่องมารวมกันเนี่ย
1,400 ค่ะ ค่ะ
ราคาทองในประเทศเองยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นอยู่ค่ะ
อืมค่ะแต่ยังไม่ใช่ขาขึ้นของทองคำ
อืม
ยังไม่ใช่ขาขึ้นค่ะแต่ว่าในระยะสั้นๆยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้น
ต้องรอ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เวลาวิเคราะห์คุณมนดูอะไรกันบ้างคะตอนนี้ถ้าเกิดเราจะมาดูทิศทางราคาทองคำกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ อย่างตอนนี้เองตัวหลักๆนะคะก็คือถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นมากๆต้องมาดูปัจจัยทางเทคนิคก็คืออย่างตัวกราฟที่เราเอาขึ้นมาให้ดูกันตลอด
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็จะเป็นข่าวทั่วไปแล้วค่ะว่าในแต่ละสัปดาห์จะมีข่าวประกาศอะไรออกมาบ้าง
ค่ะ อ่า
อย่างวันนี้คือทุกๆวันพุธส่วนมากจะเป็นข่าวไฮไลท์ค่ะอย่างพุธนี้ก็จะมีการ
ค่ะ ค่ะ ก็เชิญคุณมนมาวันพุธพอดีไฮไลท์
ข่าวไฮไลท์
ค่ะ
ทุกที
ก็คือวันพุธคืนวันนี้ก็จะมีการรายงานนะคะรายงานผลการประชุมของ FOMC หรือว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในรอบที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำไมถึงสำคัญ เพราะว่าคือถึงแม้ว่าจะประชุมจบไปแล้วเดือนที่แล้ว
อือฮึ
แต่รอบนี้เขาก็จะเอารายละเอียดออกมาเล่าให้ฟังว่าในการประชุมรอบที่แล้วมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งพอมีการเล่าออกมาเป็นรายละเอียด ก็จะทำให้นักลงทุนมีการคาดการณ์ไปจนถึงรอบหน้า ว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้ารอบที่แล้วเนี่ยคุยออกมาเป็นแนวประมาณนี้
อือฮึ
ดังนั้นการประชุมรอบหน้าโอกาสที่จะมีการปรับขึ้น QE ลด QE จะเป็นยังไงบ้างก็จะมีการตีความออกมา
ค่ะในส่วน
ค่ะ
demand supply หรือว่าความต้องการของทองคำเนี่ยตอนนี้ล่าสุดถ้าเราไปตรวจสอบแล้วอันนี้ก็สะท้อนพื้นฐานได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างมีสไลด์มาให้ดูเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็คืออยู่ในสไลด์ที่2ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบความต้องการของทองคำแต่ว่าอาจจะ delay นิดนึงนะคะ ก็คือต้องรอตัวเลขอย่างของ World Gold Council เองล่าสุดนะคะ
อืม
ก็คือสมาพันธ์ทองคำโลกให้ตัวเลขออกมาช่วงประมาณไตรมาสที่2 นะคะของปีนี้เทียบไตรมาสที่2ปีนี้กับไตรมาสที่2ปีที่แล้วจะเห็นได้ว่าไตรมาสที่2ปีนี้เนี่ยค่ะมีการปรับตัวลดลงประมาณสักเกือบ120
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ตันได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นเปรียบเทียบได้ว่าไตรมาสที่2ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ900
ค่ะ
75 ตันความต้องการ ปีนี้เหลืออยู่ที่ประมาณสัก 800 กว่าตัน
ไอ
ค่ะ
นะคะ
ตัวแท่งสีทองเนี่ยนะคะนี่คือความต้องการ
ตัวแท่งสีทองใช่ค่ะ
856
นะคะ
ค่ะ โดยรวมของไตรมาสที่ 2
อ่า แล้วไอ้สีเขียวสีแดงนี่คืออะไรข้างบน
ค่ะ สีเขียวนี้ก็คือว่าคราวนี้เราก็จะแยกเข้าไปแล้วค่ะ เป็นในแต่ละอุตสาหกรรม
อ๋อ
ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าปีนี้ไตรมาสที่ 2 ปรับตัวความต้องการลดลง
ค่ะ
แต่ว่าพอเราไปดูว่าเราลดลงจากกลุ่มไหน
อือฮึ
ค่ะ
กลุ่มจริงๆแล้วพอเราไปดูกลุ่มที่เป็นจิวเวลรี่เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
อืม
150 ตันได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มอุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้นนะคะ
อือฮึ
เกือบประมาณตันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่เป็นการลงทุนเก็งกำไรพวกเหรียญต่างๆทองแท่งต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้น
อือฮึอือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ 220 ตันได้ แต่ว่ากลุ่มที่ลดลงแรงๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม
ค่ะ
ETF
ESF
ที่ปรับตัวลดลงมาเกือบประมาณใช่ค่ะ
อ๋อ ที่สีแดงเมื่อกี้นี้นะคะ
ค่ะ
400 ตันก็คือทำให้โดยรวมในไตรมาส
ค่ะ
2 ปีนี้ลดลง โดยที่กลุ่มหลักๆที่ลดลงก็คือกลุ่ม ETF
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มที่เป็นทองคำแท่งกับเหรียญปรับตัวเพิ่ม
อืม
พวกธนาคารกลางล่ะคะ
ขึ้น
ก็ลงเหมือนกันค่ะ
ธนาคารลดลงเหมือนกันค่ะประมาณสัก
ลดลงเหมือนกัน
90 กว่าตันได้ค่ะ
อืม
อืม
แล้วพอเรามาดูว่าเอ๊ะเราไปดูไส้ในต่อนะคะว่าแล้วทำไมถึงกลุ่มที่เป็นพวกทองแท่งถึงปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
โดยที่ทองแท่งตอนนี้demand กลุ่มใหญ่ก็จะเป็นจีนกับอินเดีย
ค่ะ
เราก็เข้าไปดูอย่างทาง World Gold Council ก็มีสไลด์ต่อมานะคะคือสไลด์ที่
ค่ะ
3 ก็จะมีการเปรียบเทียบให้ดูค่ะว่า
ค่ะ
นักลงทุนเองก็คือนักลงทุนของจีนกับอินเดีย มองตลาดทองคำยังไง
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ 62%มองว่าทองคำจะปรับตัวขึ้น
ค่ะ อือฮึ
ค่ะทั้งจีนและอินเดียนะคะ
อืม
อือฮึ
แล้วก็พอเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะก็ประมาณ 66%ที่ยังมองว่าทองคำจะปรับตัวขึ้นซึ่ง
อืม ค่ะ
ค่ะ
2 ประเทศนี้ค่ะถือว่าเป็นประเทศหลัก ถือว่าเป็นอันดับ
ค่ะ
1 อันดับ 2 ของโลกที่ทำให้demand ความต้องการของทองคำแท่งเพิ่มขึ้นก็จะเห็นได้ว่า
อืม เพราะเขาซื้อทองคำเยอะ
ใช่ค่ะ ก็คือดังนั้นจะเห็นได้ว่า2กลุ่มนี้ค่ะยังเป็นกลุ่มหลักที่เชื่อว่าราคาทองคำจะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นค่ะ
อืมค่ะแล้วเมื่อไหร่ที่จะมีสัญญาณว่าจะปรับตัวขึ้นก็คือเราต้อง
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่ากลุ่มกองทุนพวกเนี้ยจะต้องกลับมาซื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะซึ่งตอนนี้พอเราไปดูตัว
อ่า
SPDR นะคะ ก็คือเริ่
เริ่มซื้อ
มกลับมาแล้วนะคะ ก็คือว่าจะเห็นได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
4 ตัน
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ซื้อเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 1 ตัน ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงก่อนหน้าตั้งแต่ครึ่งปีที่ผ่านมาขายทุกวัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ในช่วง1อาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มกลับมาซื้ออย่างต่อเนื่องทุกวัน
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่เริ่มจะเป็นสัญญาณบวกกับตัวทองคำด้วย
ค่ะ อืม
ค่ะ
เช่นกัน
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะดูว่าตกลงเนี่ยทองคำกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วหรือยังก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ดูปัจจัยเทคนิคด้วยใช่ไหมคะแล้วแต่ถ้าเกิดดูปัจจัยทางเทคนิคแล้วนี่เป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างตอนนี้ถ้าดูปัจจัยทางเทคนิคยังถือว่าเป็นขายังไม่ถือว่าเป็นขาขึ้นนะคะ
ยังไม่ 100%ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าจะกลับเป็นขาขึ้นต้องไปยืนประมาณ
ไหมคะ
1,530 ก็คือ
โอ้
อืม
จุดเดิมที่เคยร่วงลงมาตอนช่วงเมษาก็แต่ไม่
อุ้ยอีกยาวนะ
ตอน
ยากนะคะตอนนี้
ตอนนี้คือลุ้น1,400อยู่
ค่ะ 1,400แล้ว
อ่า
1,400ยังไม่ใช่ขาขึ้นต้อง1,530
ก็ ค่ะ 1,530ใช่ค่ะก็คือแต่คือถ้าเรามาดูกรอบนะคะ
อืม
ก็คือเราก็จะมีทำมาให้ดูเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นการลงทุนในแง่ของการลงทุนระยะสั้นนะคะ
ค่ะ
กรอบตอนนี้ก็จะอยู่ระหว่างประมาณ 1,350 จนถึง 1,380 ก็คือตามสไลด์ที่
ค่ะ
4 นะคะ ก็จะมีการเทียบราคาไว้ให้ดูก็คือช่วง
ค่ะ อืม
ค่ะ
สั้นๆเนี่ยอาจจะยังมีการย่อลงมาบ้าง แต่เรามองว่าลงมายังไงก็ไม่น่าหลุด
ค่ะ
อืม
ประมาณ 1,350 นะคะเพราะว่านี้ไปดูสไลด์ที่เป็นการลงทุนระยะกลางเป็นตัวประกอบนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าภาพที่เป็นระยะกลางเนี่ยยังมีโอกาสในการดีดตัวขึ้น
อืม
โดยที่กรอบเนี่ยจะอยู่ระหว่างประมาณ 1,200 จนถึง
ค่ะ
1,420 เรามองว่ารอบนี้ค่ะ ลงมาสั้นๆในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า 1,350 ไม่น่าหลุดนะคะ
ค่ะอ่า
ค่ะ
แล้วยังมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปอย่างเมื่อคืนนี้ลงไปทดสอบประมาณ 1,350 แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ดีดขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ
อืม
1,370 ดังนั้นถ้าถามว่าช่วงนี้ทำยังไงดี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลงทุนระยะสั้นนะคะ คือแนะนำว่าขึ้นไปประมาณสัก 1,400 1,420 แนะนำให้ขายทำกำไรออกมาก่อนค่ะ
ให้ขาย ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าเราไปดูต่างประเทศพวกธนาคารต่างๆเนี่ยค่ะ ธนาคารที่ลงทุนในทองคำเองค่อนข้างจะให้น้ำหนักไปทางขาขึ้นของราคาทองคำมากกว่า
อืมอืมค่ะ
ปริมาณการซื้อออปชันนะคะที่เป็นออปชันสำหรับการซื้อ
ค่ะ
call option ก็คือที่มองว่าราคาทองคำจะขึ้นเนี่ยตอนนี้เริ่มกลับมาค่อนข้างมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะทะลุแนวประมาณ 1,400 ได้ขึ้นไปทดสอบใกล้ๆ 1,500ค่ะ
อืม ค่ะ แต่ทำไมตัวกลยุทธ์การลงทุนระยะ
ค่ะ
กลางเนี่ยนะคะถึงมองแนวรับค่อนข้างเตี้ยแล้วก็ต่ำกว่า1,300ค่ะคุณมน
ค่ะ ค่ะเพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าตัวที่เป็นระยะกลางเนี่ย
ตรงนี้เองเนี่ยมันจะทำให้นักลงทุนลงทุนได้ง่ายขึ้นไหมคะคุณมน
ค่ะ
ลงทุนได้ง่ายขึ้นในแง่ของการที่ เป็นการซื้อทองคำถูกไหมคะ ก็คือ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าช่วงนี้คือเทรนด์จากนี้เรามองว่าเงินบาทยังมีโอกาสในการอ่อนค่าอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าอ่อนค่าจะส่งผลดีกับนักลงทุนที่ลงทุนทองคำแท่งหรือถ้าเป็น
อือฮึ
Gold Future ก็จะดีสำหรับกลุ่มที่ซื้อทองก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่สำหรับกลุ่มที่ขายออกมาก่อน พวกเปิดสถานะ
อือฮึ
short จะค่อนข้างลำบากนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าในระยะสั้นตัวราคาทองต่างประเทศจะมีการย่อตัว แต่ถ้าเงินบาทยังอ่อนค่าขึ้นแบบนี้ราคาทองโดยรวมในประเทศเองก็ยังจะไม่ดี
อือฮึ
อืม
ช่วงนี้ยังมีคน
ค่ะ
short อีกเหรอคะเพราะจริงๆเทรนด์มันก็มี
มีนะคะบางท่านก็มองว่าต้องการทำกำไรระยะสั้นเปิดสถานะ
long มา
short ซึ่งช่วงนี้การเปิดสถานะ
อือฮึ
short ถือว่า
เสี่ยงไหมคะค่ะ
อันตรายมากใช่ค่ะเพราะว่า2เด้งเลยก็คือราคาทองต่างประเทศยังปรับตัวขึ้นค่าเงินบาทก็อ่อนค่าดังนั้นคือโดยรวมช่วงนี้เรายังมองว่า
ค่ะ อืม
อือฮึ
ราคาในประเทศโดยรวมยังมีโอกาสในการปรับขึ้นมากกว่า
ทำไมเขาถึง
ค่ะ
ค่ะ
ยัง short อยู่อะคะเพราะว่าจริงๆ gap ในการทำกำไรเนี่ยมันยากกว่าที่เราจะไป
ค่ะ
long หรือเปล่า
ค่ะบางท่านอาจจะต้องการลงทุนที่เป็นการลงทุนระยะสั้นมากอย่างสมมติเราคุยกันกรอบ 1,350 1,380 ในวันพอขึ้นเป็น 1,380 ก็เปิด short ก่อนเพื่อลงมา cover 1,350 ก็จะเป็นพวกที่เป็น
อ๋อ
day trade หรือว่า intraday trade แค่
อ่าฮะ
ค่ะ
นั้นค่ะ
ค่ะปัจจัยของ QE นะคะพอมันใกล้ช่วงกลางเดือนกันยายนเนี่ยคนก็มั่นใจมากเลยว่าตอนนี้อาจจะได้เห็นการปรับลดวงเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทองตรงพอใกล้ๆตรงนั้นจะมีความเสี่ยงไหมคะอย่าง 1,200ที่เราบอกเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ใกล้ตรงนั้นหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะถือว่ามีความเสี่ยงการประชุมรอบหน้าเนี่ยจะมีช่วงประมาณกลางเดือนหน้าช่วงประมาณสัก10ไม่แน่ใจ17 18
ค่ะ 17 18
17 18
นะใช่ค่ะก็คือว่าช่วงนั้นถ้ามีการคุยออกมาว่าจะมีการลด
ค่ะ
QE ทองคำปรับตัวลงแน่นอน
ค่ะ แต่ว่าไม่หลุด 1,200คุณมนต์มั่นใจว่า
ค่ะ มองว่ายังไม่หลุดนะคะค่ะ
ค่ะ
ปริมาณของการลดเนี่ยมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทองคำแค่ไหนสมมติเขาบอกว่าลด10,000นะ
ค่ะ
อ่า
คะหรือว่าลด20,000หรือลด30,000อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ <laughs> ว่าถ้าลดออกมาเท่าไหร่แล้วเราจะปรับตัวลงมามากแค่ไหน
เออ
แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
คือลักษณะถ้าเวลาที่ปรับตัวลดลงมาคือรอบนึงที่เราสังเกตตัวราคาทองคำเวลาขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะก็จะบวกขึ้นไปสักประมาณ100เหรียญจนถึง300 เหรียญเวลาลดลงมาโอกาสที่จะลงไปได้ขนาดนั้นก็มี
อืม
แต่ว่า
อืม
ค่ะ
อย่างรอบนี้เรามองว่าการลดลงมาเนี่ยน่าจะประมาณ
ค่ะ
1,200 คือเป็นแนวรับสำคัญ เพราะว่า
ค่ะ
เรามองในเรื่องของต้นทุนในการผลิตเป็นตัวประกอบด้วยนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ดูทั้งหลักทางเทคนิคเป็นตัวประกอบด้วย แต่ว่าอย่างสมมติอย่างก่อนหน้าช่วงเมษาที่เรามองว่าแนวรับอยู่ 1,530 แต่พอหลุดแนวรับสำคัญก็ลงมาอีกทีนึงประมาณ 200 เหรียญได้ค่ะ
ค่ะแล้วการลดของ
ค่ะ
QE ล่ะคะสมมุติเบนเบเนเก้ออกมาบอกว่าลดหมื่นล้านเหรียญอย่างเงี้ยนะคะกับ20,000ล้านเหรียญ 30,000ล้านเหรียญอย่างเงี้ยมันจะส่งผลต่อความเคลื่อนไหวกับความผันผวนของทองคำเยอะไหมคะ
ค่ะ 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 คือมองว่าอย่างสมมติว่าถ้ายิ่งลดปริมาณมากนะคะก็จะยิ่งกดดันให้ตัวราคาทองคำปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมาก
อือฮึ
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่เฉพาะตลาดทองคำนะคะ
อืม
ก็คือตลาดหุ้นด้วยเหมือน
ทุกตลาด
อืม
กัน ก็คือจะลงมาค่อนข้างแรง
ค่ะ
ดังนั้นเรามองว่าถึงแม้ว่าถ้าทางสหรัฐตัดสินใจจะประกาศลด QE ในรอบนี้จริงๆ ปริมาณการลดก็น่าจะยังเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่งั้นก็จะกระทบกับภาพรวม
ค่ะ มันมีผล
ใช่
เศรษฐกิจทั่วโลก
ใช่
อา
แต่ก็มีอีกทิศทางหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่ารอบนี้น่าจะยังมีโอกาสที่ยังจะไม่ลดค่ะ
อืมค่ะตอนนี้ความเห็นก็ยังแบ่งออกเป็น2ฝ่ายด้วยกันนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือว่าพอยิ่งเข้าใกล้ช่วงของการประชุมของ
ค่ะ
อือฮึ
เฟดเนี่ยความผันผวนทั้งตลาดหุ้นตลาดเงินและรวมถึงทองคำอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าในระยะสั้นๆที่คุณมนประเมินก็คือว่ายังเป็นโอกาสของการปรับขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณมนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนช่วงหน้าติดตาม
ค่ะ
Business Focus กันต่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Thailand Focus 2013 เวทีแสดงศักยภาพไทยแก่ผู้ลงทุนจากทั่วโลก